สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม ปี 2022 นะคะ ข่าวคราววันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเยือนไต้หวันของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของอสังหาจีนเจอวิกฤตอีก แล้วก็สถานการณ์อัปเดตต่างๆ อย่างเช่นเรื่องน้ำมันข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่าน เงินดอลลาร์ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ ต่อที่ข่าวเรื่องความกังวลต่อสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะ แล้วก็สุดท้ายเรื่อง GDP ไทยในไตรมาส 2 ออกมาแล้วค่ะ มาดูที่ข่าวแรกนะคะ เรื่องการเยือนไต้หวันหลังจากที่ผ่านไป 2 สัปดาห์นะคะ ที่แนนซี่ เพโลซีประธานสภาเขาไปเยือนไต้หวันก่อนหน้า ในวันนี้นะคะ คณะผู้แทนของสหรัฐ 5 คนนำโดยสวเอ็ดมาร์กี้จากรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ ก็เดินทางถึงไต้หวันแล้วเพื่อเตรียมพบกับผู้นำไต้หวัน รวมถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อหารือเกี่ยวกับผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็เรื่องของการลดความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวันค่ะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการค้า แล้วก็การลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์ รวมถึงหัวข้ออื่นๆด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ โฆษกของมาร์กี้เขาก็กล่าวว่าในการไปเยือนไต้หวันครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามปกตินะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันว่าสหรัฐยังคงสนับสนุนไต้หวันตามแนวทางกฎหมายความสัมพันธ์ไต้หวันหรือว่าไต้หวัน Relation Act นะคะ แล้วก็เป็นการแถลงการร่วมนโยบายจีนเดียวของสหรัฐกับจีนค่ะคือประเด็นนโยบายจีนเดียวของสหรัฐเนี่ยเขาก็ต้องการส่งเสริมเสถียรภาพและก็สันติภาพในไต้หวันนะคะ ที่ใช้มาตั้งแต่ปี 1979 ทั้งนี้นะคะ ประเด็นสำคัญของการพบไต้หวันก็คือความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ การลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์หรือว่ากฎหมาย CHIPS Act ที่ทางสหรัฐเนี่ยผ่านไปก่อนหน้านะคะ ด้วยงบประมาณ 52,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เป็นการสนับสนุนการวิจัยแล้วก็การผลิตชิปคอมพิวเตอร์ในสหรัฐ หรือว่าต้องการขยายกำลังการผลิตของโรงงานในสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะบริษัท TSMC ของไต้หวันนะคะกำลังสร้างโรงงานชิปมูลค่า 1.2 หมื่นล้านดอลลาร์ในรัฐแอริโซนานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโรงงานผลิตขั้นสูงแห่งแรกที่ตั้งอยู่ในสหรัฐของช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ ไต้หวันก็อย่างที่ทราบนะคะ เขาเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลก แล้วก็มีส่วนแบ่งถึง 64% ของรายได้จากการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลก ซึ่งเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนเขาก็ลงโทษไต้หวันด้วยการแบนสินค้าพวกอาหารผลไม้สินค้าประมงแล้วก็อื่นๆนะคะ แต่ไม่มีมาตรการใดที่เกี่ยวข้องกับชิปเซมิคอนดักเตอร์เลยค่ะ ส่วนเรื่องของทรายธรรมชาติที่จีนเขาแบนไต้หวันด้วย ซึ่งหลายๆฝ่ายเขาก็ห่วงว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิตแผ่นเวเฟอร์ที่เป็นหัวใจหลักของชิป ก็คืออันนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะคะว่าจีนเขาหมายรวมถึงทรายธรรมชาติชนิดที่เป็นทรายควอตซ์หรือว่าทรายซิลิก้าด้วยหรือไม่นะคะ คือทรายสองชนิดนี้เนี่ยใช้เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นเวเฟอร์ค่ะ แล้วก็แผ่นเวเฟอร์นะคะ เป็นวัสดุที่ใช้ในการประกอบวงจรรวม เป็นต้นน้ำของการผลิตชิปที่ใช้ในพวกสมาร์ทโฟน เครื่องมือแพทย์ ส่วนประกอบของยานยนต์ อากาศยาน ตลอดจนเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆทุกชิ้นในโลกนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปัญหาของการขาดแคลนชิปก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง จริงๆจีนเขาก็มีบริษัทชิปเองอยู่เหมือนกันนะคะเป็นบริษัท SMIV แต่ว่าบริษัทนี้เนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดเพียง 10% เท่านั้น ซึ่งจีนยังต้องพึ่งพาชิปของไต้หวันรวมถึงยังต้องการการผลิตชิปจากต่างประเทศอื่นๆเช่นเดียวกัน ในการคว่ำบาตรของจีนนะคะต่อไต้หวันเขาก็จะเน้นพวกอาหารผลไม้การประมง ซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจหลักของไต้หวันมากนักนะคะเนื่องจากว่ารายได้ของไต้หวันเนี่ยก็คือ 40% นะคะจากการส่งออกของเซมิคอนดักเตอร์หรือว่า 15% ของ GDP ไต้หวันค่ะ ส่วนสถานการณ์ซ้อมรบของจีนนะคะก็หลังจากที่คณะผู้แทนสหรัฐไปเยือนไต้หวันนะกองทัพจีนก็ประกาศจัดการซ้อมรบแล้วก็ลาดตระเวนนะคะแบบรวมหลายเหล่าทัพทั้งทางทะเลแล้วก็ทางอากาศรอบเกาะไต้หวันในวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมค่ะ สำหรับทางไต้หวันนะคะประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนะคะเขาก็บอกกับสมาชิกรัฐสภานะคะเมื่อวันจันทร์โดยเขาบอกว่าการฝึกทางการทหารของจีนรอบไต้หวันเนี่ยเป็นการเพิ่มความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าไต้หวันก็ยังแสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่าเกาะไต้หวันมุ่งมั่นที่จะรักษาสถานะช่องแคบไต้หวันไว้อย่างมั่นคงค่ะ ส่วนเรื่องของจีนนะคะเรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนนะคะตอนนี้หุ้นอสังหาแล้วก็พันธบัตรสกุลดอลลาร์ในจีนเนี่ยลดลง 90,000 ล้านดอลลาร์พร้อมกับวิกฤตหนี้ภายในประเทศที่ยังทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะก็คือมีลูกหนี้สินเชื่อบ้านหลายหมื่นคนนะคะเขาปฏิเสธที่จะชำระสินเชื่อจนกว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาจะสร้างเสร็จนะคะแล้วก็พร้อมอยู่อาศัย ก็คือทำให้หุ้นของบริษัทพัฒนาอสังหาในประเทศจีนส่วนใหญ่ก็ลดลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันรวมถึงทางธนาคารกลางจีนเมื่อวานนี้เขาก็ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่อัดฉีดเสริมสภาพคล่องให้กับธนาคารระยะสั้นนะคะจาก 2.1% เป็น 2% ขณะเดียวกันก็ยังปรับลดอัตราดอกเบี้ยกู้ยืม1ปีจาก 2.85% เป็น 2.75% นะคะเพื่อรักษาสภาพคล่องในระบบธนาคารค่ะ ก็นับเป็นการปรับลดครั้งแรกนะคะนับจากเดือนมกราคมแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจจีนก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะยอดค้าปลีกจีนเนี่ยโตแค่ 2.7% จากปีก่อนหน้าการผลิตก็เพิ่มขึ้น 3.8% นะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งเขาบอกว่าชะลอตัวเล็กน้อยส่วนภาคการลงทุนสินทรัพย์ก็ยังอยู่ในภาคชะลอตัวเหมือนกันนะคะอยู่ที่ 5.1% ค่ะและหลังจากที่จีนเขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นเงินหยวนอ่อนค่าลงซึ่งเชอรี่เช็คเมื่อคืนนะคะค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 106.52 จุดค่ะ ซึ่งสกุลเงินแข็งค่าเนี่ยก็กดดันให้ราคาทองคำร่วงลงนะคะร่วงมาถึง 1,778.62 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีก็ร่วงลงสู่ระดับ 2.781 นะคะขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 30 ปีก็ปรับตัวลงสู่ระดับ 4.081% ค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจอัปเดตของสหรัฐก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านสหรัฐลดลงสู่ระดับ 49 นะคะในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 8 อันนี้หมายความว่าถ้าตัวเลขมันต่ำกว่า 50 ก็ถือว่าเป็นไปในทางลบ พร้อมกับเฟดสาขานิวยอร์กนะคะเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตดิ่งลงสู่ระดับ 31.3 ในเดือนสิงหาคมค่ะ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ 5 นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการบ่งชี้ว่าภาคการผลิตในนิวยอร์กอยู่ในภาวะหดตัว แล้วก็ยังมีดัชนีภาคการผลิตนะคะได้รับผลกระทบจากการปรับตัวลงของคำสั่งซื้อใหม่และการจ้างงาน ขณะที่ภาคธุรกิจเนี่ยเขาก็ลดความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มในช่วง 6 เดือนข้างหน้าค่ะ ทางด้านของเจมี่ ไดมอนด์ CEO ของ JP Morgan Chase นะคะเขาก็กล่าวว่าโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะถดถอยมีมากถึง 20-30% นะคะถึงแม้ว่างบดุลของธุรกิจเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่เขาก็เปรียบเทียบว่าอาจจะมีพายุเฮอริเคนเกิดขึ้น หรือว่ารออยู่ที่ปลายทางข้างหน้าก็เป็นไปได้นะคะ ทั้งเรื่องของอัตราดอกเบี้ย การทำ QT น้ำมัน สงครามรัสเซียยูเครน แล้วก็จีนทุกๆอย่างเนี่ยส่งผลลบต่อเศรษฐกิจได้ในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของน้ำมันนะคะเมื่อวานนี้ซาอุดิอารามโคนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบียเขารายงานผลกำไรไตรมาส 2 เพิ่มขึ้น 90% นะคะรายรับอยู่ที่ 4.84 หมื่นล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นจาก 2.55 หมื่นล้านดอลลาร์ในปีก่อนหน้าค่ะ รายรับสุทธินะคะครึ่งปีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น 8.79 หมื่นล้านดอลลาร์ซึ่งแซงหน้าบริษัท Exxon Mobil Chevron BP และก็อื่นๆนะคะพร้อมทั้งซาอุดิอารามโคก็ยังยืนยันนะคะว่าเขาพร้อมที่จะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันสูงสุดที่ 12 ล้านบาร์เรลต่อวันหากได้รับการร้องขอจากรัฐบาลซาอุดิอาระเบียค่ะ รวมถึงการที่แท่นขุดเจาะน้ำมันของบริษัทสหรัฐบริเวณนอกชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกเนี่ยก็กลับมาทำงานอีกครั้งนะคะหลังจากที่บริษัทในสหรัฐได้ทำการปิดซ่อมแซมท่อส่งน้ำมันที่เสียหายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้เชอรี่เช็คเมื่อคืนก็คือราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสอยู่ที่ 88.82 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลน้ำมันดิบเบรนท์นะคะจากที่เคยสูงสุด120 ดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่ 94.56 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ราคาน้ำมันเฉลี่ยที่ปั๊มนะคะค่าเฉลี่ยทั่วสหรัฐณวันที่15สิงหาคมอยู่ที่ 3.95 ดอลลาร์ต่อแกลลอนนะคะตามข้อมูลของ AAA ค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเจนนิเฟอร์ แกรนโฮมนะคะเขาก็คาดว่าราคาเนี่ยจะลดลงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะหลังจากที่ทะลุไป5เหรียญต่อแกลลอนเมื่อเดือนมิถุนายนแล้วก็ยังเตือนนะคะว่าความไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นหรือว่าอุปทานน้ำมันเนี่ยถูกจำกัดอีกครั้งจากสถานการณ์โลกที่ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันให้กลับขึ้นไปสู่อีกครั้งได้เช่นกันค่ะและสำหรับเรื่องของการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ของทางอิหร่านที่กรุงเวียนนากับสหภาพยุโรปนะคะเพื่อปูทางให้อิหร่านเนี่ยกลับมาส่งน้ำมันในตลาดได้อิหร่านเขาเปิดเผยนะคะว่าการเจรจารอบล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้า และก็จะมีการบรรลุข้อตกลงหากว่าชาติมหาอำนาจเนี่ยไม่ล้ำเส้นของอิหร่าน ซึ่งอิหร่านจะยอมรับข้อเสนอของ EU หากข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยสามารถค้ำประกันต่อข้อเรียกร้องของอิหร่านนะคะ โดยที่สหรัฐก็ต้องรับรองต่อการขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ในอนาคต ว่าจะไม่ยกเลิกข้อตกลงนิวเคลียร์ ซึ่งจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับยุคของทรัมป์อีกค่ะ อิหร่านนะคะก็ยังบอกว่าเขามีแผน2รอไว้แล้วนะคะ หากว่าการเจรจาล้มเหลว นอกจากนี้นะคะยังเรียกร้องให้สหรัฐเนี่ยแสดงความยืดหยุ่นมากขึ้นในการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ดังกล่าวด้วยค่ะ ก็ตามรายงานข่าวบอกมาแค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องสถานการณ์รัสเซียเมื่อวานนี้เนี่ยทหารของรัสเซียก็ยังโจมตีแคว้นดอนบาสของทางตอนออกของยูเครนอยู่นะคะ จุดสำคัญก็คือทางตอนใต้ในบริเวณเมืองซาปอริเซียก็โดนด้วยเหมือนกัน ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังโยนกันไปมาอยู่นะคะ เรื่องของการยิงปืนใหญ่ในพื้นที่บริเวณรอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ คือเขาห่วงกันเรื่องโศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่ายิงกันแถวนั้นมันอันตรายมากค่ะ ทางสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA ก็ได้ออกมาพูดถึงความเสี่ยงด้านนิวเคลียร์นะคะว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งเขาก็เรียกร้องนะคะว่าให้ยุติการดำเนินการทางทหารใกล้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทันทีนะคะ หรือว่า ให้สองฝ่ายเนี่ยหยุดการโจมตีในแถบบริเวณนี้ค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้ก็มาดูเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องเศรษฐกิจของไทย ก็คือมีอัปเดตมาเมื่อวานนะคะ สภาพัฒน์เขาเปิดเผยว่าเศรษฐกิจไทยขยายตัวต่อเนื่องค่ะ GDP ไทยนะคะในไตรมาส 2 เนี่ยขยายตัวร้อยละ 2.5 จากไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนมาจากการอุปโภคบริโภคที่ขยายตัวกว่า 6.9% ค่ะ และปริมาณการส่งออกบริการนะคะ มีการขยายตัวกว่า 54.3% ค่ะ ครึ่งปีแรกนะคะ เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ถึง 2.4% ซึ่งขยายตัวต่อเนื่องกันตั้งแต่ไตรมาส 4 ของปี 2564 นะคะ แล้วก็ชัดเจนว่าในครึ่งปีแรกเนี่ย เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องจากการอุปโภคบริโภค การส่งออกสินค้านะคะ ถึงแม้ว่าการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยจะชะลอตัวลง ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาคาดว่าในปี 2565 เนี่ย เศรษฐกิจจะขยายตัวไปอีกนะคะ อยู่ที่ 2.7 ถึง 3.2% ก็คือจะมีรายรับมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยเป็นการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 5.7 แสนล้านบาทค่ะ ซึ่งเขาได้มีการปรับประมาณการใหม่นะคะ เป็น 6.6 แสนล้านบาท ก็คือจากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ของไทยไป ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามามากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังคาดว่าในการบริโภคภาคเอกชนก็จะปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็สรุปจบไปกับข่าววันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นดีๆจากเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ